หมอให้หลักง่ายๆนะครับดูได้เลยว่าถุงนมจะดีไม่ดี 1 ต้องผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาในประเทศนั้นๆอย่างของไทยเนี่ยผ่านอย.ของไทยไหมถ้าเราพูดง่ายๆนะอันต่อมาที่สำคัญคือมีการรับประกันผลิตภัณฑ์นั้นไหมมีรับประกันถุงนมไหมเช่นถ้ามีการแตกเมื่ออยู่ในร่างกายหลังจากผ่าตัดไปแล้วมีการรับประกันอย่างไรมีการรับประกันการเกิดพังผืดที่เกิดรอบถุงนมเวลาใส่ไปแล้วถ้ามีแสดงว่าเขาก็กล้าที่จะรับรองผลิตภัณฑ์ว่าได้มาตรฐานส่วนเรื่องที่2เรื่องที่3สิ่งที่เราอยากจะดูก็คือว่าผลิตภัณฑ์นี้มีการใช้ในหลายๆประเทศทั่วโลกไหมถ้ายิ่งมีหลายประเทศก็ยิ่งการันตีว่ามันมีความปลอดภัยถึงมีการแพร่หลายในการใช้หลายๆประเทศและอีกอันนึงก็สำคัญเหมือนกันคือว่ามีการใช้มานานหรือยังถ้ามีการใช้มา 20-30 ปีแล้วในผลิตภัณฑ์ชนิดนี้หรือมากกว่า 40 ปีก็ยิ่งดีใหญ่บอกอะไรเราบอกว่าเราได้มีการติดตามผลข้างเคียงจากการใช้ถุงนมเนี่ยมานานตั้ง 40 ปีมันไม่มีปัญหามันถึงยังอยู่ได้ก็หมอให้หลักการคร่าวๆง่ายๆในการดูแค่นี้นะครับสำหรับการเลือกมาตรฐานถุงนมที่จะใช้ครับ